สวัสดีครับ ชื่อฟานนะครับ อิรฟาน มดีนานะครับ เป็นเด็กในพื้นที่ครับ แล้วก็ตอนนี้ประกอบอาชีพส่งอาหารครับ อยู่ในพื้นที่สุไหงโกลกครับ จังหวัดนราธิวาสครับ ส่วนใหญ่คนจะเรียกว่าโกแบครับ เป็นแอปพลิเคชันหนึ่งแต่ว่าอยู่ในพื้นที่ครับ แล้วก็เป็นแอปส่งอาหารด้วย แล้วก็รับบริการอื่นๆด้วยนี่ครับ โกแบจริงๆ ชื่อโกลก Delivery ครับ แล้วก็พออยากจะเป็นแพลตฟอร์มเป็นแอปพลิเคชันนี่ครับ ก็เลยต้องหาคำที่ติดหูติดปาก ก็เลยแปลงเป็นโกแล้วก็แบครับ โกเนี่ยมันเป็นทับศัพท์น่าจะทางจีนครับ ก็จะเป็นพี่ด้วยอะไรด้วยครับ แล้วก็ส่วนแบก็จะจะทับศัพท์อยู่สองภาษาเลยครับ แบที่เป็นเป็นภาษาท้องถิ่นชื่อว่าอาแบครับ ส่วนแบอีกอีกอย่างหนึ่งก็คือรูปลักษณ์ผมเลยครับ
เป็นเหมือนหมี
เหมือนหมีใช่ครับ เป็นสัญลักษณ์รูปหมี ผมเรียนจบอยู่ที่กรุงเทพครับ วางแผนไว้เลยว่าทำธุรกิจอะไรที่นู่น หรือสมัครงานหางานอะไรที่นู่นครับ แล้วแม่ครับล้มป่วยไม่สบายครับ แล้วก็มีน้องชายช่วยดูแลอยู่แล้ว แต่ว่าไม่มีคนมาช่วยดูเรื่องธุรกิจ เมื่อก่อนขายรองเท้ามือสองครับ ดีบ้างไม่ดีบ้างตามตามสภาพนะครับ แล้วทีนี้พอไม่มีใครมาดูแลเนี่ยผมก็เลยจำเป็นต้องกลับมาจากเรียนที่อยู่กรุงเทพนะครับ ก็กลับมา มาช่วยกิจการที่บ้านอะไรอย่างนี้ครับ สู้พิษเศรษฐกิจไม่ได้ฮะก็เลยต้องปิดตัวลง แต่ว่าระหว่างก่อนจะปิดตัวลงเนี่ย ผมก็เลยมีความรู้สึกว่าที่นี่มันยังขาด Delivery ครับ เพราะว่าตอนที่ผมอยู่กรุงเทพเนี่ยมันก็มีอยู่แล้วเนี่ยครับ ก็เลยลองครับ ลองโพสต์ Facebook ธรรมดาเลยครับ แบบหน้าแบบดิบๆอย่างนี้เลยฮะ แล้วก็โพสต์ว่าใครอยากกินอะไรบอกนะ เดี๋ยวผมไปซื้อให้แล้วก็ไปส่งนี่ครับจำได้ถึงทุกวันนี้ว่าลูกค้าคนแรกให้ฝากไปซื้อส้มตำครับ แล้วก็ค่าบริการอยู่ที่ สิบห้า บาท แต่ว่าพี่ลูกค้าเขาให้ทิปมาเป็น ห้าสิบ บาทครับ หลังจากนั้นก็รู้สึกเริ่มมีแรงว่าเอ้ยมันมันสามารถทำมาหากินได้ครับ ก็เลยทำมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนออเดอร์เริ่มเยอะครับ แล้วก็เราก็ทำตัวคนเดียวตัวนั้น แล้วก็เปิดรับสมัครคนมาช่วยขับ คนมาช่วยขับนี่ครับ จนจนถึงทุกวันนี้เลยครับ มากๆเลยครับ ดั้งเดิมผมอ่ะผมไม่ไม่ไม่ค่อยสุภาพครับ พอมาทำเดลิเวอรี่เนี่ยครับ ปรับตัวมาก แล้วก็โอกาสหลาย ๆ โอกาสได้เจอคนที่เขาทำมาค้าขายในพื้นที่ เราก็เป็นเด็กคนหนึ่งไปซื้อที่ร้านเขาเนี่ยครับ แล้วเขาก็ให้น้ำใจมาบางทีก็บางทีทั้งวันผมไม่ได้ออกเงินสักบาทเลยครับ คนที่นี่คือน้องเอาชาดำเย็นเอาข้าวคือให้ทั้งวันจริงๆครับ จนจนช่วงหนึ่งคือไม่ได้ดูแลสุขภาพอ้วนแบบว่า อ้วนเพราะขนาดขับรถนะครับ ยังแบบโอ้โหอ้วนแบบเพราะกินเยอะคนในพื้นที่เขาให้เกือบทุกร้านจริงๆฮะ เกือบทุกร้านใจดีมากฮะ เวลาเราโฆษณาเงี้ยครับถ้าเกิดว่าร้านที่เขาไม่มีแอปหรือว่าไม่ได้เข้าร่วมเราเงี้ยครับเราก็จะอาศัยสติกเกอร์ด้วยหรือว่าเป็นเหมือนกับ รูปภาพที่เป็นสัญลักษณ์เหมือนโกแบร์อะไรเงี้ยครับแล้วก็เอาไปติดที่ร้านเขาครับเพื่อที่ว่าลูกค้าเขาหรือว่าคนที่เขาจะเห็นนี้ครับเขาจะได้เรียกเราแล้วก็ไปซื้อร้านเขาได้ประมาณนี้ครับเพราะว่าของของโกแบร์ที่เป็นแอปเนี่ยครับ ผมไม่สามารถเอาหนึ่งร้อยหรือสองร้อยร้านหรือทั้งหมดในโกลกได้ว่าไปอยู่ในแอปนะครับบางร้านเขาก็ยังไม่ได้เข้าใจธุรกิจเกี่ยวกับแพลตฟอร์มเขาก็ไม่กล้าเข้าแบบว่าโดนกลัวจะขาดทุนหรือเปล่าหรือว่าขายได้ไหมครับผมใช้วิธีว่าไม่เป็นไรไม่ต้องเข้าก็ได้แต่ถ้าวันไหนลูกค้าอยากทานร้านคุณผมมาซื้ออะไรเงี้ยครับ สิ่งหนึ่งที่ที่ผมภูมิใจตัวเองเลยนะครับเวลามีความเดือดร้อนครับก็คือเวลาน้ำท่วมเวลาเจอคนขอทานเวลาคนที่เขาอยากได้ข้าวสารอะไรเงี้ยครับผมแค่ขับผ่านแล้วก็เห็นแบบเขาถือแบกพวกพลาสติกจะไปขายครับผมเลยถามเขาว่ากินข้าวยังปุ๊บพอเขาบอกยังไม่ทานปุ๊บผมก็เอาไปโพสต์ครับว่า อยากได้ข้าวกล่องสักห้ากล่องหรือสิบกล่อง แล้วไม่ไม่ถึงไม่ถึงสิบนาทีไม่ถึงนาทีมาเลยครับข้าวกล่องลอยมาหาโกแบร์แล้วเราก็สามารถเอาข้าวกล่องที่เขาตั้งใจจะช่วยแล้วเอาไปช่วยเขาอีกทีหนึ่งอันนี้คือเห็นเต็มๆเลยครับทุกคนน่ารักมากครับที่นี่คือแบบเต็มใจช่วยยินดีช่วย ขนาดไม่เคยเห็นหน้าเห็นตากันนะครับก็ จำเราได้ในรูปแบบโกแบร์ครับอ่าก็จะโทรมาทักแชทมาแล้วก็ให้เราไปรับของให้เราไปช่วยเขาอะไรอย่างนี้ครับ ต้องเชื่อก่อนครับต้องเชื่อว่าเราทำได้ก่อนครับถ้าเราทำดีที่สุดแล้วถ้าถ้าผลออกมาแล้วมันมันออกมาแย่เงี้ยก็ถือว่าไม่เป็นไรเราถือว่าเราทำแล้ว แต่ในเมื่อพอเราทำแล้วมันก็ยิ่งดีขึ้นดีขึ้นผมผมว่า จุดตรงเนี้ยครับที่เด็กส่วนใหญ่เขาเขาคิดว่าต้องได้โอกาสก่อนแทนที่จะเดินเข้าไปหาโอกาสประมาณนั้นครับ